จากคนที่เคยรักกัน อยู่ๆก็พลันหมายจากฉันไปด้วยเหตุใด ทำไมไม่ลาสักคำ อยู่กันมานานหลายปี ไม่เคยทำเธอเจ็บช้ำ ยังรักเธอเป็นประจำตลอดมา ทุกนาที จากคนที่เคยเข้าใจ อยู่ๆก็พัน เหมือนมางปล่อยฉันเหมือนคนหลงทาง อ้างว้างมืดมิดสิ้นดี อยากทราบเหตุผลเหลือเกิน ก่อนแยกทางเดินวันนี้ ให้หายข้องใจเสียทีที่มันยัง ค้างคาใจ ร้องเพลงเนื้อผิดไปนิดหนึ่ง สวัสดีค่ะ ดูสิฝนมืดตื่นเลย เพลงรักกินไม่ได้เพราะนะ เพราะดีจังเลยค่ะ ก็ เนื้อเพลงดีนะ แต่ในชีวิตจริงก็จริงนะ จริงๆแล้ว บางคนเข้าใจอะไรผิดๆ หรือไม่เข้าใจอะไรแล้วไม่ถามเนี่ย เราก็ ไม่สามารถไปแก้ไข หรือว่า ปรับความเข้าใจได้เลยนะ ไม่มีเวลาแล้ว ใครจะโกรธ ใครจะอะไรก็ไม่มีเวลาที่จะไป แก้ไขปรับความเข้าใจอะไรได้ทั้งสิ้น นะคะ ก็ต้อง ไปเลยตามเลยแหละ แล้วก็ ชีวิตคนเรานี่นะ ใครจะโกรธใครจะอะไรนี่มันก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะ คนเรานี่นะ คนจะรักอยู่ที่ไหนก็รัก คนจะลืมอยู่ด้วยกันก็ลืม นะคะ ก็ ใครที่โกรธก็ขอโทษจริงๆค่ะ บางทีไม่ได้มีอะไร ไม่ได้เจตนาอะไรทั้งสิ้น ไม่เคยโกรธใคร ไม่เคยอะไรใครเลยค่ะ ก็มีแต่ ชีวิตที่บั้นปลายแล้ว มันไม่สามารถอะไรได้เลย มีแต่ประคองตัวเองไปให้ได้ ให้จบไปวันๆนะคะ มันไม่สามารถอะไรทั้งสิ้นแล้วอะ ถ้าทำให้ใครโกรธขอโทษจริงๆ แล้วใครที่ทำไว้กับออนนะ ถ้าทำมากๆ ทำหนักๆไว้กับออนนะ ออนไม่ให้อภัยหรอก ก็ ชดใช้กรรมกันไปไม่ชาตินี้ก็ชาติไหน ออนไม่ได้แช่งนะแต่ว่าบางเรื่องออนไม่อโหสิ นะ แล้วก็ เรื่องเล็กๆน้อยๆ มันไม่มีความหมายเลยจริงๆไม่เคยโกรธใครด้วยนะ ไม่เคยโกรธใครแต่ที่ทำไว้กับออนน่ะ ถ้าทำหนักๆเกินไป มันชั่วเกินไปก็ใช้กันไปแล้วกันใช้กันไปเองเนาะ ค่ะ ใช้กรรมกัน ไป นี่ค่ะฟ้ามืดหมดเลยค่ะ ค่ะ โอ้สวยงาม จะตกแล้ว ค่ะ นี่ก็มันหมดเลยค่ะมันไร่มันค่ะ ไร่มัน เย้ๆฝนตกดีๆค่ะมันเขียวหมดเลยค่ะ สวยงาม1 ไร่ 10 ตันแน่ นะ สาธุ สวัสดีค่ะ